สวัสดี ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับรายการ ช่องของครูบัซ channel กันอีกครั้งนะครับ กับวันหยุด ในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เป็นวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งก็ในยามเย็นๆอย่างนี้ก็ จะพามา ชม เกษตร พอเพียง ข้างบ้านนะครับ และวันนี้ ก็จะมารีวิว ไก่ไข่ของผม ที่ได้ เลี้ยงเอาไว้นะครับ มีประมาณแปดตัวนะครับ ที่ผมก็ได้ เลี้ยงเอาไว้ ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งปีแล้วครับ ช่วงโควิดเนี่ยผมก็ได้สั่งซื้อพันธุ์ไก่ไข่มานะครับ ประมาณ แปดตัวนะครับ แล้วผมก็ได้ ทำ คอกเอาไว้นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ไก่ไข่ของผมที่ผมได้เลี้ยงเอาไว้ว่า พื้นที่น้อยเราก็สามารถ เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้กินในครัวเรือนของเราได้นะครับ เผื่อว่าเป็น เป็นแบบอย่างให้กับใครที่ชื่นชอบ อยากจะเลี้ยงไก่อยู่ก็ นำไปเป็น แบบอย่างได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมว่าไก่เล้าไก่ของผมเนี่ย ก็ทำจาก ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ที่หาได้ ไม่ยากนะครับ และก็ เศษวัสดุ ไม้ ต่างๆนะครับ ที่เรายังพอมีเพื่อลดต้นทุนนะครับ แล้วก็สังกะสีสังกะสีนี้ผม ซื้อใหม่นะครับลงทุนซื้อใหม่ ประมาณสี่แผ่นนะครับสี่แผ่น รวมๆแล้วคอกคอกนี้ก็ งบประมาณก็ไม่ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ผมได้ ได้ทำไปนะครับทำเองนะครับทำเองก็ได้ศึกษาจาก อ่า YouTube ต่างๆนะครับ ได้อ่าก็ลองมาทำดูก็ผลที่ออกมาก็อย่างนี้นะครับ ก็พอที่จะ ได้นะครับ ไก่ก็อยู่ได้นะครับ แปดตัวนี้ก็ พอสวยแล้วนะครับ ประมาณถ้าว่าจริงๆแล้วก็จุก็ประมาณสัก ยี่สิบตัวก็ อยู่ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายของเขาก็สัก สิบตัวสิบห้าตัวนี้ก็โอเคนะครับ เขาไข่ทุกวันนะครับ ช่วงนี้ดูเขากินอย่างมีความสุขนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งให้อาหารไปนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูราง รางอาหารผมก็ดัดแปลงมาจาก รางไม้ไผ่ นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ ก็มีรางอาหารเช่นกันนะครับ ด้านใน เดี๋ยวมาซูมดูด้านในนิดนึงนะครับ ก็จะมีรางน้ำแล้วก็ทำ ที่ไว้สำหรับเขาได้ไข่เอาไว้นะครับ วันนี้ก็ได้เก็บไปแล้วสี่ฟองนะครับ บางวันก็เขาก็ไข่ครบแปดฟอง บางวันก็ไม่ถึงนะครับ แต่ก็ได้กินทุกวันนะครับ ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปตรงนั้น ใครสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถ นำไปเป็น แบบได้นะครับ นี่ครับ ด้านล่างเนี่ยผมก็ รองแกลบเอาไว้นะครับ เพื่อจะ นำ ได้ขี้ไก่ ไว้ใช้ประโยชน์ ไว้ใส่ต้นไม้ในสวนอีกนะครับ ครับผมก็ หากใครชื่นชอบก็ขอให้ กดไลค์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรกันต่อ โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ